กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็ง พืชมีปัญหาปรึกษา Teanchaikaset นะครับ สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไปที่เพจ Facebook ของบริษัทได้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทุกที่ท่านพบกับผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องเกษตรกรมาอยู่แปลงข้าวโพดนะครับ ในเรื่องปัญหาของหนอนแล้วก็เรื่องการดูแลบำรุงรักษานะครับ ก็มี FC หลายท่านที่สอบถามเข้ามาว่า แดนอีสานทำเกษตรจะทำยังไงนะครับในเรื่องข้าวโพด ในเรื่องยาหนอน ในเรื่องการบำรุงให้ฝักใหญ่นะครับ ไม่กี่บาทครับคุณพ่อแม่ เราไปดูด้วยกัน
มีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา
มาครับก็ขอต้อนรับกลับ สู่ ช่องแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ตามคำเรียกร้องครับสำหรับ FC ที่สั่งผลิตภัณฑ์ที่ปลูกแตงโมออกไปนั้น ก็อยาก ทราบปัญหาในเรื่องการปลูกข้าวโพดด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้นนะครับ ก็จะปลูกพืชหลายๆชนิดนะครับ ก็ FC ถามมาว่าในเรื่องของยาหนอนข้าวโพดหรือยาบำรุงต้นข้าวโพดเนี่ย มันแพงไหม มันต้องเป็นชุดไหม นะครับ และยาหนอนที่เขาพูดถึงกันนั้น ของแดนอีสานทำเกษตรจะแนะนำตัวไหน ทางบริษัทเกษตรนี้นะครับ ก็จะ ยึดมั่นในของที่มีคุณภาพนะครับ จากแบรนด์ชั้นนำหลายๆ ของบริษัทเลยนะครับ ที่มีอยู่นะครับ ก็เอาไปความรู้ครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับสำหรับที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่ปลูกนะครับ ข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดอาหารสัตว์หรือข้าวโพดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ยาบำรุง ยาหนอน ยาคุมไข่ตัวไหนดีนะครับ นี่ครับแปลงของพี่รัฐนะครับ ที่ปลูกแตงโมเนาะทุกคนคงจำพื้นที่นี้ได้ นะครับ คงจำพื้นที่นี้ได้ดีนะครับ ว่าพี่รัฐเคยปลูกเดี๋ยวแตงโมค่อยไปคุยกันนะครับ วันนี้เอาข้าวโพดก่อนนะครับ เรื่องข้าวโพดนะครับ ปัญหาหลายท่านนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็จะตามกันนะในเรื่องของตัวยาในการใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับ ตอนนี้ โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษไม่รีบซื้อไม่ได้นะคุณพ่อแม่ นะครับ ยาหนอนอีมาเมกตินที่เขาพูดลือเรื่องลือกันนะครับคุณพ่อแม่เอา ที่ความรู้สึกของผมแล้วนะครับ ในการทำแปลง ในการดูแลลูกค้า นะครับ ก็จะขอแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ อีมาเมกตินต้องเป็นเดอะเน็กครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับเป็นเดอะเน็กครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับคือซื้อเดอะเน็ก1กระปุกราคา230 บาทนะครับ แถมอีก1กระปุกครับผมเห็นไหมครับ แถมอีก1กระปุกด้วยนะครับ230 บาท ซื้อ1แถม1ครับ ยังไม่พอครับคุณพ่อแม่ ยังไม่พอนะครับ ยาคุมไข่ตัว SK Petroleum Oil นะครับ SK นะครับ แลกซื้อเมื่อซื้อ ยาหนอนเดอะเน็กนะครับโปรโมชั่น1แถม1แล้วแลกซื้อ100 บาทครับคุณพ่อแม่ เห็นไหมครับ100 บาทครับ SK Petroleum Oil แลกซื้อนะครับเมื่อซื้อยาหนอนเดอะเน็กนะครับคุณพ่อแม่ เห็นไหมครับอันนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมใบใหญ่สมบูรณ์หรือเปล่าเห็นไหมครับ ของพี่รัฐนะครับ ทำไมเขาสวยอย่างนี้ล่ะ ใช้ไฮเอ็นครับซองเดียว <laughs> ใช้ไฮเอ็นเลยนูแท็กเอ็นที่เราใช้ในแตงโมของเรานั่นแหละครับ1ซองครับ30 กรัมฉีดไปเลยครับ ฉีดบวกกับยาหนอนก็ได้นะครับ ยังไม่พอครับโปรโมชั่นของเทียนชัยยังไม่หมดเลย ก็ยังมีตัว The Next 1 กิโลนะครับ SK เท่าไหร่ แลกซื้อ SK เท่าไหร่ครับพ่อแม่ให้คิดตาม แลกซื้อใน50 บาทครับพ่อแม่50 บาทครับ SK Petroleum Oil นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพครับของเทียนชัยเกษตรก็ได้ขอโปรโมชั่นของเฮียป้อมไกรเลิกพัฒนภูมิไพบูลย์นะครับก็ได้ขอโปรโมชั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เข้ามาที่ร้านนะครับคือมันขายดีเนาะก็อยากคืนกำไรให้กับ คุณพ่อแม่ช่วยลดต้นทุนเป็นโปรโมชั่นเพราะมันขายดีนะครับ The Next อีมาเบกตินเบนโซเอตที่เก่งที่สุดก็เป็น The Next นะครับ ถ้าเป็นในกลุ่มข้าวโพดของบ้านดงบังนะครับสำหรับ บ้านดงบังเนี่ยผมจะเรียกหมู่บ้านโซเวล <laughs> อีมาเมกตินแบบน้ำครับโซเวลเป็นขวดนะครับเขาชอบคือสเปคเขาแบบน้ำอย่างเดียวเลยทางโซนนู้นนะครับก็จะ แลกซื้อเหมือนกันครับกับ SK ในราคา เหมือนกันครับ เห็นไหมครับคุณพ่อแม่สวยไหม ยาหนอนเนี่ย มันต้องมียาคุมไข่ฆ่าไข่นะคุณพ่อแม่ มันต้องบวก เข้าไปด้วยนะครับ ผมจะบอกคุณสมบัติของเขาอ่ะนะตัว SK เลย เป็นจับใบในตัวด้วยไม่ต้องไปซื้อครับคุณพ่อแม่ตัวสารจับใบนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเปลืองเงินครับคุณพ่อแม่ เปลืองเงินเนาะเห็นไหมเขียวงามเวอร์ นะครับ ยาหนอนเนี่ยก็คือ ผมดีใจครับที่เกษตรกรหลายๆท่านเก่งแบบในเรื่องยาสามัญนะครับ แต่ในเมื่อเราเก่งแล้วเราต้องดูคุณภาพเราต้องรู้ จากคำว่าแบรนด์ นะครับผมก็ใครที่ฉีดยาหนอนไม่ตายอ่ะก็คือฉีดแล้วมันยังกลับมาอีกอ่ะใช่ไหมครับ วงจรของหนอนนะคุณพ่อแม่นะครับ หนอนวัย3 ถึง 6 วันนะครับ จะเริ่มกระจายตัวออกหากินในระยะต้นกล้าอ่อนนะคุณพ่อแม่ต้นเล็กๆนะครับแบบเนี้ย เขาเรียกว่าหนอนกระทู้ลายจุดนะครับคุณพ่อแม่ เช่นเดียวกันกับแบบหนอนกระทู้ดำๆอ่ะตัวดำๆนะคุณพ่อแม่ ข้าวโพดระยะก่อนออกดอกเนี่ยถ้ามันได้เจาะดอกนะคุณพ่อแม่มันกินดอกอ่ะ อันเนี้ยก็คือ การแนะนำถึงพริกถึงขิงดีกว่าครับดีกว่าไปงมอ่ะ ดีกว่าไปงมครับ ก็เอามาพูดคุยให้กับคุณพ่อแม่ได้รับทราบกันดีกว่าเนาะ เห็นไหมครับ มันพูดไม่ออกเนาะก็มันได้จริงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาฉีดยาหนอนกันไม่ตายมันมีหลายเทคนิคหรือวิธีการฉีดผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมมันไม่ใช่เทคนิคนะครับมันคือสินค้าคุณภาพ ต้องคุณภาพครับคุณพ่อแม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวมี10 ร้านอย่างเงี้ยมันก็มี1ร้านที่อร่อย ใช่ไหมครับ ผมก็เข้าไปแนะนำเกษตรกรหลายท่านนะครับ ซึ่งการตอบรับซึ่งการได้ใช้ดูนะครับคุณพ่อแม่ วงจรของแมลงเนี่ย สำคัญ ถ้าเราไม่ใช้ตัว SK Petroleum Oil หรือจะเป็นตัว Wok White Oil ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ตัวคุมไข่ฆ่าไข่เนี่ยสำหรับที่ผมอธิบายให้พ่อแม่ได้ฟังเนี่ยก็คือว่า มันจะตัด วงจรเวลาถ้าเราเอาแค่ยาหนอนอ่ะอีมา เมกตินเบนโซเอตของทุกคนมาฉีดเนี่ย นะครับ มันไม่อยู่ครับมันก็เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่แต่จะเอาให้เกลี้ยงเอาให้ใบมันวาวอย่างเงี้ยมันต้องบวกกับ SK เอ้ยมันต้องบวก SK Petroleum Oil มูลค่าในการแลกซื้อ100 บาทนะคุณแม่เมื่อซื้อยาเดอะเน็กเห็นไหมครับ มันดีตรงนี้แหละครับก็คือ ผมชอบที่เทียนชัยเกษตรนี่ครับก็คือ ช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงและช่วยเพิ่มผลผลิตได้นะครับ หนอนไม่ได้เข้าอ่ะไม่ได้กินนะครับ ต้นสมบูรณ์หักแอ้พร้อมกันฝักใหญ่ก็เป็นแค่ซองเดียวครับคุณพ่อแม่ไม่ต้องไปหาซื้อยาชุด ถ้าเป็นชุดผมจัดให้เอาไหม <laughs> เอาไหมใครที่ซื้อมา700-800ที่ผมได้ยินมาผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะนะครับนี่นะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ผมเป็นห่วงตัวนี้ครับ เป็นห่วงมากเลยนะครับเป็นห่วงมากๆเพราะว่าอะไรครับต้นทุนเราจะหมดไปกับการที่เราไม่รู้เพราะว่าเราจะไปมองเขาว่า เขาปลูกมาก่อนใช่ไหมครับคุณพ่อแม่เนาะ สำคัญครับข้อนี้ผมเป็นลูกเกษตรกรครับผมเป็นลูกเกษตรกรครับ เขาจะว่าอะไรนะ ก็คือมันได้1วันนะครับไม่ใช่ว่า1คนที่ปลูกข้าวโพดเข้ามาหาผมเข้ามาที่ร้านครับ เป็นร้อยๆคนอย่างเงี้ยครับคุณพ่อแม่มันไม่ใช่ว่าแค่ คนปลูกแค่1คนน่ะ เขาทำสำเร็จเขาก็มาเล่าให้ฟังผมเอาไปเล่าต่อ ใช่ไหมครับ คนปลูกก็ได้เป็น เราดูตามเขาแค่แนวทางว่าเขาปลูกยังไงเขาใช้รถหยอดเหรอ เขาใช้ยาคุมอะไรอะไรเงี้ยครับ ยาหนอนนะครับต้องเป็นเดอะเน็กครับอีมาเมกติเมโซเอตหรือจะเป็นโซเวลแบบน้ำครับโปรโมชั่นตอนนี้ขายดิบขายดีต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ มันไม่ใช่แค่ได้แค่หนอนข้าวโพดนะพ่อแม่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันได้หนอนในถั่วฝักยาว หนอนเจาะ หนอนที่มันเจาะที่เราปลูกพืชอะหนอนในแตงโม อย่างเงี้ยครับ แต่ที่แบบ ยังไงอะ เราอย่าไปจำกัดจำความว่ามันต้องเป็นยาหนอนข้าวโพดอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับคุณพ่อแม่อย่าไปเข้าใจแบบนั้นนะ คือเรียนรู้ไปด้วยกันครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สิ่งที่ลูกนำมาให้เนี่ยก็คือมันชัดเจนพอแล้ว นะครับ หนึ่งซองก็เขียวปื้นได้ครับจากไม่เคยสวยนะ แล้วจะหักแอ้พร้อมกันด้วยถ้าฉีดตามสเต็ปแบบที่ผมบอกนะครับ เห็นไหมครับ มันคนเรามันไม่มีอะไรที่มันจับต้องไม่ได้นะครับ คือเราบางทีเราก็เดินตามเขาไปอ่ะ เดินตามเขาไปมากมันก็ไม่ดีครับ เพราะว่าการเกษตรไม่มีอะไรที่มันเตรียมร้อยนะครับแต่ เราสามารถทำให้มันได้อ่ะคุณพ่อแม่ เห็นไหมครับ ถ้าไม่ฉีดมันก็จะเหลืองต้องใช่ไหมครับ ใช้ไฮเอ็นนะครับหนึ่งซองแค่ไม่กี่บาทเองยาหนอนหนึ่งเน็กอิมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ยผมก็กล้าการันตีอยู่แล้วว่า มันก็ต้องเป็นเดอะเน็กนะครับ ตั้งแต่หนอนกระทู้ยังไม่เกิดเลย เดอะเน็กเกิดก่อนด้วย นะครับผม ถ้าจะให้มันเกลี้ยงเกลาจริงๆนะไม่ต้องฉีดลำเลียมอะไรนะพ่อแม่ใช้เอ็กซอบวกเข้าไป ปึ๊กเลย นะครับอันนี้ผมไม่ได้มา เวอร์วังนะเห็นไหมครับผมมีตัวตนมีคนปลูกก็มีอันนี้ถ้าเป็น FC ที่ ติดตามผมอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่า แปลงเก่าตรงเนี้ยมันจะเป็นข้าวโพดแล้วก็แตงโม อันนี้ก็เป็นแตงโมนี่เสร็จเลย ถ้าปลูกอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินแล้ว เห็นไหมครับถ้าปลูกอย่างนี้ไม่รู้สิก็พี่รัฐเขามีงานเยอะมั้ง เขาคงมีงานเยอะนะครับช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงแตงโมนะครับอันนี้หญ้าใบแคบค่าง่ายมากเลยครับถ้าเราใส่ใจหน่อย นะครับใบกว้างมันไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะตายแตงโม สำหรับคลิปนี้นะครับผมคิดว่ามันจะทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ตระหนักถึงต้นทุนนะครับในการปลูกพืชเราก็ต้องมองดูตลาดด้วยนะครับว่า ควรจะทำเช่นไร ให้ได้ผลผลิตเรามันได้หน่อย เพราะตีเพิ่งเก็บข้าวโพดไปครับจาก 13 ไร่นะครับในการปลูกข้าวโพดหวาน 13 ไร่ ได้40กว่าตัน ถ้าอันนี้แค่ใช้ซองเดียวนะครับแต่ถ้าใช้ตัวเข้าน้ำหนักเข้าไปด้วยอ่ะ ผมคิดว่ามากกว่านี้อีกเกือบ50 ตันแน่นอน นะครับ มันอยู่ที่เราปลูกระยะห่างด้วยนะครับคือเรามองเขาเป็นแนวทางในการปลูก อันไหนมันถี่ไปเราก็ขยับมันห่างขึ้นเพื่อมันจะสมบูรณ์การให้ปุ๋ยทางสามหยดเหมือนแปลงแตงโมเลยครับให้เหมือนกัน อย่าไปเล่นยูเรียเยอะครับตอนนี้ก็ยิ่งแพง ยูเรียมันบ้าใบแล้วใบมันเป็นโรคง่ายครับพ่อแม่ มันต้องมีตัวกลาง ตัวท้ายหน่อยครับพ่วงเข้าไปนะครับถ้าจะ เล่นยูเรียผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนเข้าใจว่าเป็นเร่งต้นมันไม่ใช่ครับมันออกใบหมดเลยแล้วใบมันก็จะบาง บางก็ลูกเข้าง่ายครับ ของพี่รัฐเนี่ยก็ โอ้ เนาะคุณพ่อแม่เห็นไหม ใครฉีดยาหนอนแล้วไม่อยู่อีมาเมกตินเนี่ยมาครับเดี๋ยวเน็กอีมาเมกตินโปรโมชั่น SK 50 บาทด้วย1กิโล เห็นไหมครับคุณแม่ Teanchaikaset เปิดมา50 กว่าปีครับผมคิดว่า สามารถสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อแม่ได้ว่าในการสั่งผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ เวลาปลูกพืชมีปัญหาปรึกษาที่เกษตร นะครับผม สวยไหม หลายท่านมือใหม่ผมหลายๆคนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ย ผมก็ไม่ได้พูดเวอร์นะผมอายนะผมพูดเวอร์ก็ทำได้เก่งกว่าเซียนได้ครับพ่อแม่เห็นไหม ถ้าเราเปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ผมไปดูในหลายเพจแล้วบางที ผมเคยเป็นไงเมื่อก่อนอ่ะก็ตาม <laughs> ไม่เคยรู้เรื่องตัวยาพอมารู้เรื่องปุ๊บนี่ผมโดนเลยผมรู้เลยว่า มันเป็นวงการนี่วะ <laughs> เอาแม่ในการตัดสินใจจะปลูกอะไรสักอย่างเนี่ยครับเราต้องเรียนรู้ในเรื่องโรคพืชแล้วก็ การดูแลบำรุงนะครับส่วนเรื่องการวางระบบ น้ำต่างๆเนี่ยครับเราดูเป็นแบบอย่างเขาปลูกห่างเท่าไหร่ยังไงนะครับสายหยดผมก็มีขายครับผมมีทั้งระบบครับจบที่เดียว นะครับคุณพ่อแม่ คิดถึงทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เปลี่ยน จะขยับมาทำเป็น playlist ไว้แต่ละพืชให้คุณพ่อแม่ได้ดูกันนะครับว่า วันนี้ผมทำคลิปข้าวโพดพรุ่งนี้ผมอาจจะทำคลิปแตงโม ก็คือผมจะทำแยก playlist ไว้คุณพ่อแม่เข้าไปดูใน playlist ได้นะครับว่าในกลุ่มของพืชแต่ละชนิดนั้น ผมจะมีการวิธีการแนะนำแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับในการแก้ปัญหาของโรคและการบำรุงดูแล นะครับ งามเวอร์คุณพ่อแม่โอ้ยน้ำตาจะไหล ทำไมงามคุณพ่อแม่ <laughs> ยาหนอนนะครับยาหนอนไม่ได้เปลืองเลยถ้าเราแบบ มันไม่ได้แพงอ่ะ ผมชอบนะทุกคนเก่งสามัญขึ้นเนี่ยคือให้เรารู้แค่ว่ามันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ อยู่ในกลุ่มไหนเท่านั้นเองเฮ้ยนี่มันกลุ่มยาหนอนไอ้กลุ่มยาแมลงกลุ่มยาเชื้อรานะเชื้อราทางดินอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อแม่นะครับ โอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> เอาครับเอาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นมือใหม่นะครับผมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครเก่งที่สิ้นสุด แค่เรารู้จักแค่คำว่าดินฟ้าอากาศ เราก็จะรู้ ในการปรุงดิน มันดีที่สุดครับ สารปรับปรุงดินที่เก่งที่สุดสำหรับผมแล้วก็จะเป็นตัวปลาไหลทอง นะครับ50 กิโล ปูนขาวอยู่ในตัวพ่อแม่ไม่ต้องไปหาปูนซื้อปูนขาวหนึ่งถุงแพง มันไม่มีอะไรมีแค่ปูนขาว นะครับส่วนปลาไหลก็มีหมดเลยไส้เดือนเรียกมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำเรื่องอะไรนะสำหรับโปรโมชั่นอย่าลืมครับซื้อ The Next 1แถม1แล้วยังแถม ได้รับสิทธิแลกซื้อ ตัว SK Petroleum Oil นะครับในราคา100 บาท ถ้าซื้อเป็น1กิโล แลกซื้อ SK ได้ขวดละ50 บาทคุณพ่อคุณแม่ เห็นไหมครับ ทำไมเฮียผมทำได้เฮียเป็นเอเย่นคือ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่รับสินค้าไป นะครับก็คือค่ามาตรฐานนะครับคุณพ่อแม่ก็คืออยากให้แบบ มองตามผมหน่อยนะครับคิดตาม อย่าให้ใครมาหลอกเราดีกว่าเรา เอามาฟังเป็นแนวทางความรู้เพิ่มเติมครับ <laughs> อ่ะผมจะไม่พูดแขวะก็ได้คลิปนี้จะไม่พูดแขวะนะพ่อแม่ สำหรับคลิปนี้นะครับแปลงข้าวโพดหวานนะครับของพี่รัฐนะครับแล้วก็แปลงแตงโมนี่น่าจะเป็น มีแต่หญ้าใบแคบแล้วก็ใบกว้างสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการปลูก เวลาพืชมีปัญหานึกถึงเกษตรสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา